สวัสดีครับ ขอสวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่โมอีกนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ได้ถามผมว่าแอดมินเป็นคนที่ไหนทำไมเสียงไม่ชัดนะครับ ผมขอตอบเลยนะครับว่าผม เป็นคนแถวๆบ้านบัวขาวนี่เองครับ เป็นพูดภาษาส่วยชาติพันธุ์ชาวกุยเหมือนบัวขาวนะครับ ซึ่งผมอยู่จังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันกับบัวขาว และก็ภาษาที่ใช้เป็นภาษาพื้นบ้าน ก็เหมือนภาษาของบัวขาวนั่นเองนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่บางครั้งเสียงผมมันไม่ชัด เพราะว่า คนส่วยหรือชาวกุยนั้นคือจะออกสำเนียงรอเรือไม่ชัดนะครับ จะไม่เหมือนคนเขมรครับที่ออกเสียงรอเรือชัดเจนนะครับ ก็จบไปนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรื่องของเราก็แล้วกันครับ หลังจากที่
ท่าปฐม
พิธีการเปิดกีฬาซีเกม 2023 ที่กัมพูชาซึ่งจบไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ
ลงสี่ทิศ
ซึ่งก็ถือว่าทำได้ใหญ่โตยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะครับ
สอดสร้อยมาลา
ด้วยประเด็นนี้เองนะครับทำให้มีเขมรมากมาย
ศิลปะมวยไทย
หลายหน้าหลายตานะครับ แห่เข้ามา โม้ขี้โม้ มา เหยียดหยามไทยว่าทำได้หรือเปล่า ไทยทำได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่าทำได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง กระแสนี้เองมันทำให้หัวอกคนไทยเรารู้สึกไม่พอใจรู้สึก คือมันไม่ใช่เรื่องนะครับ คือการที่พวกคนเขมรเนี่ยจะเอา อะไรบางอย่างอย่างเงี้ยนะครับ มา โชว์มาโม้มาอวด มันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรครับ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขมร ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องครับ แล้วก็ที่สำคัญซีเกม 2023 พิธีเปิดนะครับ การแสดงทุกท่วงท่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ศิลปะการต่อสู้ การรำหรือการแสดงต่างๆล้วนแล้ว ถ้าเพื่อนๆดูจากคลิป 2 คลิป จากเอเชียนเกม 1998 ของประเทศไทยเราครับกับซีเกม 2023 ของกัมพูชานะครับ ที่เพิ่งเปิดไปเมื่อคืนนี้นะครับ มันดูคล้ายคลึงมากเลยทีเดียวครับ อาจจะเป็นชาวกัมพูชานะครับ เอามารีเมคใหม่ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่า จากการดูแล้วมันแทบจะเหมือนกันหมดนะครับ ซึ่งผมคิดว่า กัมพูชาเองเขาอาจจะไม่มีไอเดียไม่มีความคิดที่สร้างสรรค์ แล้วก็พูดง่ายๆคือ สติปัญญาเขา คิดไม่ได้คิดไม่ออกนะครับ ว่าจะทำยังไงอ่ะก็เลยได้แต่ เอาไทยเป็นแม่แบบแล้วก็โคลนนิ่งมาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของไทยนะครับ
ท่าปฐม
แล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ
ลงสี่ทิศ
ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปพิธีเปิดของกัมพูชาเองนะครับ เขา จาก
สอดสร้อยมาลา
การแสดงทุกอย่างครับ เหมือนกับว่าเขาได้ยกประเพณีไทยทั้งหมด สี่เหล่าไทยนะครับไทยสี่ภาคการแสดงออกตกเหนือใต้กัมพูชายกมาไว้ที่สนามกีฬา ซีเกม 2023 ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าการแสดงต่างๆถ้าดูแบบผิวเผินถ้าต่างชาติมองก็คิดว่าเป็นของไทยนะเพราะว่ามันเหมือนไทยมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรี การรำชุดแต่งกายต่างๆก็ มันก็ของไทยนี่แหละครับ ซึ่งประเด็นนี้เองที่มีเขมรมากมายมาขี้โม้มาดูถูกคนไทยนะครับว่าไม่มีความสามารถพอที่ จะทำให้ได้ยิ่งใหญ่เท่าเขมรนะครับ ก็ทำให้มีกระแสดราม่าโจมตีโต้ตอบกัน แบบไม่ขาดสายนะครับ ก็ปล่อยเขมรเขาไปครับก็เราก็จะไปถือสาเขานะครับให้เขาโม้ไปเพราะว่า เขมรเขาไม่เคยมีครับไม่เคยได้โชว์ให้ชาวโลกเห็น เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับภาพ เอเชียนเกม 1998 กับซีเกม 2023 มันห่างกันมา 20 กว่าปีนะครับแสดงว่าประเทศไทยเรานะครับนำหน้าเขมร 20 กว่าปีนะครับซึ่งเขมรตามหลังเรานะครับตามเราไม่ทันเลยครับเพราะว่ามันห่างกันตั้ง 20 กว่าปีนะครับ หากเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ วิทยาการเทคโนโลยีต่างๆมันทันสมัยเหมือนปัจจุบันประเทศไทยเราคงทำได้ดีกว่าเขมรณวันนี้นะครับซึ่งเขมรที่ทำดีได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าวิทยาการทางเทคโนโลยีเนี่ยมันทันสมัย นะครับมันทันสมัยกว่า 20 กว่าปีที่แล้วนะครับซึ่งไม่มีอะไรเลยมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับแต่ปัจจุบันมีทั้ง CG มีทั้งคอมพิวเตอร์กราฟิกมี แสงไฟสามารถที่จะทำเป็นประกายลวดลายต่างๆสารพัดสารเพนะครับคือมากมายจริงๆมันไม่เหมือนกับยุคสมัยก่อนที่ต้องใช้ไอเดียจินตนาการ ให้กว่าจะออกมาแต่ละภาพได้มันต้องกลั่นกรองจากสมองหลายๆคนนะครับมันไม่เหมือนทุกวันนี้ที่เขมรทำเมื่อคืนนี้คือเขาไม่ต้องคิดอะไรให้เปลืองสมองเพราะว่า เขาไม่มีสมองพอที่จะคิดดีไซน์ออกมาให้เป็นภาพแบบนี้ได้เขาเลยต้องใช้ แม่แบบที่ดีก็คือ ไทยเรานี่เองนะครับเป็นแม่แบบทั้งหมดที่เขมรโคลนนิ่งมานะครับเมื่อคืนนี้เพื่อนๆคงได้เห็นกันแล้วนะครับ คลิปนี้แอดมินเองก็ไม่มีความประสงค์ที่จะไม่ได้มีเจตนาที่จะ ยุยงส่งเสริมให้สองชาติเราทะเลาะห้ามหันกันแต่ อาจจะเป็นเพราะว่าบางครั้งเราคนไทยนะครับมีความรู้สึกนึกคิดมีจิตใจพูดง่ายๆมีจิตใจนะก็เหมือนที่บัวขาวพูดนะครับ หากเขาดูถูกเราแล้วก็อย่าไปสนใจ ไอ้เราก็ดูถูกเขาได้เหมือนกันนะครับคือคนเรานั้นมันอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมสังคมโลกเนี่ยมันต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจกันรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พึ่งพากันและกันไม่ใช่ว่า มาโจมตีกันดูถูกกันด่ากันไม่เว้นแต่ละวันนะครับซึ่งมันทำให้ คนไทยเราก็รู้สึกแย่ได้เช่นกันนะครับฉะนั้นเขมรนะครับหากฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมปรับทัศนคติละลายพฤติกรรมตนเองนะครับให้ มีความรู้สึกดีๆกับชาวโลกเขาบ้างก็ได้นะครับ โดยเฉพาะคนไทยเรานะครับ คุณมาหากินอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะครับ บางครั้งก็ควรให้เกียรติเจ้าของสถานที่เจ้าของแผ่นดินด้วยนะครับ วันนี้แอดมินเองก็ขอลาเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนแล้วกันนะครับ
พระประสงค์
หากเพื่อนๆยังไม่กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้ผม
พรหมพิ
ให้ช่องโมอีกด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม
สอดสร้อยมาลา